พี่ใหญ่สุดในบรรดาโรบินทั้งหมด มีความคิดที่เฉียบคมและประสบการณ์การต่อสู้ที่มากกว่าโรบินคนอื่นๆ มีทักษะจากในสมัยที่อยู่คณะละครสัตว์การผาดโผนกายกรรม ทักษะการต่อสู้และการสืบสวนที่ถูกฝึกมาจากแบทแมน โดยมีกระบองสั้นคู่ใจเป็นอาวุธ เขาคือ Nightwing ริชาร์ด Dick Grayson หนุ่มน้อยวัย สิบสอง ปีจากครอบครัวนักแสดงกายกรรมในคณะละครสัตว์ไฟว์เกสัน หนุ่มน้อยผู้มีพรสวรรค์ในการแสดงเหินหาว จนกระทั่งวันหนึ่ง แก๊งมาเฟียได้แอบทำให้เชือกที่ใช้การแสดงมีปัญหา เพื่อสั่งสอนเจ้าของคณะละครสัตว์ที่ไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครอง ในการแสดงคืนนั้น พ่อแม่ของเขาได้เสียชีวิตลง ดิกที่หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างยังโชคดีที่ในคืนนั้น บรูซเวนได้เข้ามาชมการแสดงด้วย จึงรับเอาดิกไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ในช่วงเวลาแรกๆที่ดิกเข้าไปอยู่ในบ้านของบรูซ ดิกมักเกิดความสงสัยอยู่เสมอว่า เหตุใดบรูซเวนจึงมักหายตัวไปในเวลากลางดึกอยู่เสมอ จนกระทั่งคืนหนึ่งเขาได้จับสังเกตบางอย่างที่ผิดปกติจากห้องเชื่อมต่อเบียมถ้ำค้างคาว ดิกจึงแอบตามบรูซเข้าไปและได้รู้ถึงตัวจริงของบรูซในฐานะอัศวินรัตติกาลแบทแมน และเมื่อบรูซรู้เข้าว่าในตอนนี้ดิกรู้ความจริงว่าเขาคือใคร บรูซเวนจึงได้ตัดสินใจให้ดิกได้รับการฝึกฝนในฐานะของโรบิน เพื่อออกไปปราบอาชญากรข้างถนนเคียงคู่กับแบทแมน เขาต่อสู้เคียงข้างแบทแมนมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งยุติการเป็นโรบินเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี เพราะถูกโจ๊กเกอร์ยิงที่หัวไหล่ บาดแผลดังกล่าวทำให้เขาถูกสั่งห้ามต่อสู้จากแบทแมน เขาจึงรู้สึกได้ว่าตัวเองโตเกินกว่าที่จะเป็นโรบินแล้ว ถึงยังได้รับข้อคิดจากซูเปอร์แมน จึงได้ตัดสินใจจะเป็นฮีโร่ฉายเดี่ยวในนาม Nightwing Dick Grayson ยังเคยยุติการเป็น Nightwing ชั่วคราว ในช่วงเหตุการณ์ Forever Evil ช่วงเวลาที่เหล่าร้ายจากมิติอื่นได้มาครองโลกนั้น เหล่าวายร้ายได้จัดการถอดหน้ากากของ Nightwing และเปิดเผยความจริงให้โลกรู้ว่าแท้จริงแล้ว Nightwing คือ Dick Grayson จะทำให้ภายหลังจากเหตุการณ์นี้เขาต้องถอนตัวจากบทบาทดังกล่าว และไปรับหน้าที่ของสายลับในองค์กร Spiral ในฐานะเอเจนต์ สามสิบเจ็ด แทน ถ้าจะถามว่าแบทแมนเชื่อใจโรบินคนไหนมากที่สุด ก็คงไม่พ้นคนนี้ Dick Grayson ผู้เป็นพี่ใหญ่ที่สุดในฐานะของโรบินนั่นเอง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Nightwing หรือ Dick Grayson นั่นเอง ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เกี่ยวกับ comic ที่ผมทำให้ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ